สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับพี่ๆก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวหุ้นดาวโจนส์เนาะคืนนี้จะเป็นหุ้นดาวโจนส์ดาวโจนส์สตาร์นั้นผมจะลงแค่ในกลุ่มนะครับ ก็ต้องขอโทษที่ลงแนวทางช้านะครับวันนี้ก็ มีหลายเหตุการณ์นะครับเนาะกับกับหน้าที่งานนะครับเนาะ ก็เลยไม่สะดวกนะครับพี่ๆก็เลยลงแนวทางช้าเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางของเรานะครับก่อนไปรับชมนะครับผมขอฝากคำเตือนพี่ๆแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้ง เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับแล้วก็ท่านใดที่นะครับสนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับหรือว่าท่านใดที่ชื่นชอบในแนวทางลาวเช้าเนาะผมจะลงแค่ในกลุ่มนะครับพี่ๆเพราะว่านะครับที่ไม่ลงในช่องทาง YouTube นะครับเพราะว่าผมไม่มีเวลานะครับพี่ๆต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าผมไม่ค่อยมีเวลานะครับก็ท่านใดที่นะครับชื่นชอบแนวทางลาวเช้าเนาะก็เข้ามาเป็นพี่เป็นน้องก็ได้นะครับสำหรับ บ้านนะครับแนวทางนะครับเนาะก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเป็นไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยบอกน้องแอดมินว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับเดี๋ยวน้องแอดจะดึงเข้ากลุ่มนะครับผม เมื่อคืนนี้นะครับพี่ๆแนวทาง ลาวกาชาดผมให้หนึ่งกับเจ็ดไปผลที่ออกเจ็ดหกห้ากับ เก้าหนึ่งนะครับพี่ๆทำไมไม่เป็นห้าเจ็ดหกเนาะเรายังจะมาสายรูดนะครับพี่ๆของเรามาเก้าหนึ่งเนาะแต่ว่าเจ็ดเก้าเนี่ยผมให้แต่ว่าหนึ่งเก้าไม่ได้ให้นะครับพี่ๆเนาะ เจ็ดไม่มาเนาะเจ็ดไปอยู่หลักร้อยใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่เก้าหนึ่ง ดาวโจนส์ VIP ให้สามกับเก้ารูดเก้าผลที่ออกสี่ศูนย์ศูนย์สามสี่ เก้าไม่มาแต่ว่าใครเอาสามไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สามสี่ตรงๆเน้นๆนะครับ ดาวโจนส์สตาร์นะครับให้สี่กับแปดผลที่ออกหนึ่ง เก้า เจ็ด หก สามเน้นสี่ หกมาหก สามนะครับผมก็หลุดไปเนาะ ส่วนในทางของค่ำคืนนี้นะครับท่านใดที่เข้ามารับชมเนาะก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ค่ำคืนนี้ก็ขอให้มาเด้งๆนะครับผม ลาวกาชาดนะครับ รอบแรกผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขสี่ นะครับ รูดไปที่ สี่นะครับผม สี่ก็จะมีในที่สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สามตัวนะครับศูนย์ สี่ หนึ่งนะครับผม ลาวกาชาดนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ได้เลขเก้ากับเลขห้านะครับผม สายรูดให้ไปที่เลขห้า เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ สามตัวนะครับผม เก้า ห้า สาม นะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP ส่วน หุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆคืนนี้ผมได้เลข สอง กับเลขห้านะครับ สายรูดผมให้ไปที่ ห้า นะครับผม ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า สองสาม สองเจ็ด สองเก้า สามตัว สองห้าเก้า นะครับผม แนวทางก็ใกล้เคียงกับ ดาวโจนส์ VIP เนาะพี่ๆก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ น้องแอดก็ทำไปตามสูตรคำนวณแล้วก็เอาตัวเลขมาวางให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม นะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP หุ้นดาวโจนส์นะครับ ขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับ คลิปนี้กับสวัสดีครับ